โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็คือมีกิจกรรมของสายฟรีเนี่ยอัปเดตกันเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมนะก็คือเป็นโทเค็นแบตเตอรี่นั่นเองอ่าเดี๋ยวผมก็จะไปอ่าเล่นกิจกรรมตัวนี้แล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามันสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างสำหรับโทเค็นแบตเตอรี่นะครับผมนะก็คือสามารถเอาไปแลกเป็นของรางวัลได้แบบฟรีๆเลยก็บอกเลยว่าสายฟรีไม่ควรพลาดสำหรับคนที่ไม่เข้าใจกิจกรรมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็วิธีการเล่นด้วยนี่ครับนะก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยรู้สึกว่ามีกิจกรรมของสายเปย์มาหนึ่งกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมพาบินถึงสวงสวรรค์นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยก็คือมีชุดก็จิเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีกางเกงแบบที่แบบอ่าดูแลๆเอามาขายแล้วนะครับผมนี่ก็รู้สึกว่าราคาแค่ร้อยห้าสิบเองเหรอโคตรถูกอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอซื้อเก็บไว้เลยดีกว่าก็คือกิจกรรมตัวนี้เราสามารถซื้อได้เลยผมซื้อทีละขั้นจนถึงขั้นสุดท้ายก็คือเราจะสามารถซื้อชุดก็จิได้นั่นเองนะครับนะก็แต่ละขั้นเนี่ยจะมีราคาในการลดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหมทุกคนจากสี่สิบขึ้นห้าสิบ หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบนั่นเองนะครับผมก็สามารถมาซื้อมาเล่นกันได้แล้วระยะเวลากิจกรรมก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับโอเคผมก็จะซื้อเป็นตั๋วสุ่ม Diamond Royale ดีกว่านะครับผมขอซื้อไปเลยชั้นแรกเนาะปึ๊บเรียบร้อยอ่ะมันก็จะขึ้นชั้นต่อไปเลยผมขอซื้อกางเกงนะครับนี่เป็นกางเกงผู้ชายนะครับผมนี่จัดไปทุกคนร้อยห้าสิบเองอ่ะทุกคนของผู้หญิงก็ซื้อไปดีกว่าไหนๆมันก็ถูกเองทุกคนแค่ร้อยห้าสิบ diamond เองอ่ะทุกคนโคตรถูกต่อไปขั้นที่สามนะครับผมก็คือลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยซื้อหนึ่งชิ้นเพื่อไปต่อนะผมขอซื้อเป็นอ่าเซตคาเพลล่าดีกว่าอ่าเป็นชุดนะก็คือเป็นเซตนะไม่ใช่แบบมีตัวละครเนาะตัวละครก็คือหาได้จากอ่าการเติมโค้ดอิชิตันได้อย่างเดียวเนาะผมขอซื้อไปเลยดีกว่านะจัดไปเอ้ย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 ทำไมมาสองชิ้นเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกผิดนะผมขอชิ้นเดียวพอนะครับผมนี่ปุ๊บเรียบร้อยอ่ะยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลเรียบร้อยนะครับอ่าตอนนี้คือผมสามารถซื้อชุดคอจิได้แล้วนะครับในราคาแค่หกร้อย diamond เท่านั้นเองโอ้โหบอกเลยว่าโคตรถูกนะคอจิเดี๋ยวนี้ผมก็จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่หกร้อย diamond นะทุกคนดูสิเฮ้ยทุกคนต้องจัดแล้วแหละทุกคนก็สามารถไปเล่นกันได้สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมันก็คือเป็นกิจกรรมพาบินฟินถึงสวรรค์ปลดล็อกขั้นบันไดขึ้นให้สุดให้สุดถึงสวรรค์ชั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนี่เป็นชุดก็จิที่สวยมากๆเลยอ่าไหนนะมันเข้าแต่งตัวหรือเปล่าทุกคนอ่าแพ็กเกจหรือเปล่าอ่าเข้าหรือยังครับผมก็น่าจะต้องรีเกมใหม่ผมขอรีเกมใหม่แป๊บนึงครับผมอ่าโอเคผมก็รีเกมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มารับของรางวัลกันเลยนี่เป็นชุดก็จินะครับผมนี่โอ้โหรับไปหมดเลยนี่เรียบร้อยยินดีด้วยสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่โคตรสวยครับผมจัดไปนี่อีกชุดหนึ่ง อ่าเป็นเซตคาเปล่านะครับผมเป็นเซตไอดอลนั่นเองนะครับผมนี่อ่ะผมขอใช้กางเกงไปเลยดีกว่าเนาะกางเกงโคตรสวยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ นี่เลยนะครับผมนี่โคตรสวยบอกเลยว่าไม่จัดเป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับกางเกงตัวนี้อาจจะแบบถ้าไม่จัดครั้งนี้ก็อาจจะเรไปเลยก็ได้นะครับผมนะโอเคผมก็เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกิจกรรมของสายฟรีกันเลยดีกว่านะครับนะก็คืออยู่ในหน้ากิจกรรมเลยก็คือเป็นกิจกรรมภารกิจปาร์ตี้กระดูกศูนย์นั่นเองนะครับนะก็คือนี่เลยเป็นอ่าโทเค็นแบตเตอรี่นั่นเองคุณผู้ชมก็มีคนถามกันเข้ามาว่าเอ้ยโทเค็นแบตเตอรี่สามารถเอาไปใช้ยังไงนะพี่อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสำหรับวิธีการใช้โทเค็นแบตเตอรี่นะครับนะก่อนอื่นเลยผมขอรับไปก่อนเลยโอ้โหจะเชิญทำไมนักหนาครับ โอเคผมก็รับไปก่อนเลยนะครับผมโคตรบังเลยทุกคนโอ้โห ปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาที่ประกาศเนาะสำหรับวิธีการใช้โทเค็นตัวนี้นะก็ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเนาะแล้วก็เข้ามาที่คอลัมน์ประกาศนั่นเองแล้วก็อันแรกเลย Spy Punk Pass นั่นเองนะครับผมเขาเริ่มกิจกรรมปาร์ตี้กระดูก on the earth ได้ที่นี่เลยอ่านี่ผมก็คือมันจะขึ้นมาในหน้านี้เลย อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือเราต้องเลือกนั่นเองเราจะเลือกเป็นทีมไหนเองมันจะมีทีม Lover team อ่าทีม Fire team หรือว่าทีม Lava team นั่นเองนะครับผมผมก็อ่ามันก็อยู่ที่ทุกคนเลือกแล้วแหละก็คือทุกคนสามารถเลือกอ่าเซตไหนก็ได้นะครับผมก็คือหากใครชอบเป็นตัวสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมก็คือเป็นการโหวตนั่นเองนะครับไม่ใช่แบบอ่าเราเลือกปุ๊บเราจะได้ชุดไม่ใช่นะครับผมเป็นการโหวตสำหรับใครที่ทายผลโหวตถูกต้องเราก็จะได้รับเป็นอ่านี่เลย เป็นตัวนี้เลยเป็นตัวนี้เลย เป็นตัว Diamond Royale นั่นเองอ่าสำหรับการโหวตเยอะที่สุดนั่นเองนะครับสมมุติอ่ามีการโหวตตัวสีม่วงตัวนี้เยอะที่สุดอ่ามันก็จะมาขึ้นอยู่ที่ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมเห็นไหมทุกคนมันก็จะมาเขียนตรงนี้เลยที่หนึ่งตรงนี้ที่สองตรงนี้ที่สามตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนก็รู้สึกว่าตอนนี้ที่หนึ่งก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองผมก็ขอเลือกเป็นสีม่วงนะครับผมเพราะว่าผมชอบสีม่วงอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยก็ที่หนึ่งก็ยังเป็นสีม่วงอยู่เนาะโอเคครับผมกดเลือกไปเลยนะครับผมนี่ก็มาอยู่ในหน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่ก็คือวิธีการเล่นก็คืออ่าเมื่อเปิดครบแถวแนวตั้งหรือแนวนอนสามารถรับรางวัลพิเศษได้ เราจะเปิดยังไงถึงจะได้ใช่ไหมทุกคนนี่นี่แบบนี้เลยทุกคนนี่ตำแหน่งที่เราได้หรือว่าคะแนนที่เราได้มีในการนับคะแนนแล้วนะครับผมนี่ก็คือหนึ่งคะแนนอ่าเปิดตำแหน่งไหนก็ได้อ่าสิบคะแนนก็คือต้องเรียงกันสามชิ้นนั่นเองหนึ่งร้อยคะแนนก็คือเราเปิดทางกระดานนั่นเองอ่าเดี๋ยวผมขอเปิดไปสักหนึ่งอันดีกว่าผมขอเปิดอันไหนดีนะขอเปิดอันนี้ดีกว่านะครับผมนี่เรียบร้อยเฮ้ยได้มาหนึ่งคะแนนแล้วนะผมขอเปิดอ่า ตัวไหนดีทุกคนให้แบบเป็นแนวเดียวกันอะตัวนี้ดีกว่า แบตเตอรี่ไม่เพียงพอเหรอทำไมอะทุกคน อ๋อเมื่อกี้คือผมเลือกหกอันก็คือมันก็ใช้ไปหกอันเลยเหรอ โอ้โห ผมลืมไปนะครับผมอ๋อก็ก่อนที่ทุกคนจะเลือกก็คือจำนวนแบตเตอรี่ตรงนี้ก็คือมันเป็นการใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมนี่ก็แนะนำให้ใช้ทีละสามหรือยังไงก็ได้นะครับก็คือเราต้องเก็บแบตเตอรี่มาเพิ่มอีกเราถึงจะแลกของรางวัลได้นะครับไม่ว่าจะเป็น airboard ตัวนี้นะผมเป็น airboard Electro Surfing นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าร่มชูชีพนะครับผม Spike from Sky นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ leaderboard คืออะไรนะครับผมนี่ที่หนึ่งก็คือเป็นสีม่วงเหมือนเดิมเลย ผมแนะนำถ้าใครอยากได้เป็นตัว Diamond Royale ก็แนะนำเป็นสีม่วงคิดว่าคนส่วนใหญ่เขาน่าจะชอบสีม่วงเหมือนกันนั่นแหละก็ผมคิดว่าตัวนี้แหละสวยคุณผู้ชมชอบสีไหนก็มาคอมเมนต์กันหน่อยเนาะก็คือมันมีเป็นทีมนั่นแหละสีอ่านี่ก็คือเลเวอร์ทีมนั่นเองนะครับผมนี่ตัวสีม่วงโคตรสวยเลยถ้าแบบอ่าตุ้ยวัวเข้ามาผมก็น่าจะจัดเป็นตัวสีนี้แหละครับผมเออต่อไปกันเลยดีกว่าเช็คพังเลเวลอ่ะระดับความพังให้ตายเถอะนายไม่มีความพังซะเลย ไปหาความพังให้ชีวิตหน่อยนะ คืออะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนได้หน่อยโลโลนี่เจ้าหนูไม่เบานะเนี่ยไว้กลับมาอีกทีตอนพังดีกว่านี้นะ มันคืออะไรทุกคนเปลี่ยนอ๋อ ก็คือเป็นเหมือนแบบอ่าทำนายกันเองเออทำนายทีมของผมอะไรประมาณนี้ระดับความพังนั่นเองนะครับผมนี่มันก็จะทำนายของเรานั่นเองอ่าความพังมันอยู่ในสายเลือดแค่หลอดเดียวไม่เคยพอสำหรับนายโชว์ให้คนอื่นดูซินะผมนี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็แค่ไปอ่าเก็บโทเค็นนั่นเองเก็บโทเค็นก็ง่ายๆเลยแค่แบบลงเล่นในเกมลงเล่นกับเพื่อนลงเล่นอ่าครบตามกำหนด แล้วก็เราสามารถเอาโทเค็นเนี่ยเอามาเปิดเป็นอ่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแผ่นป้ายหรือเปล่าเออขอเรียกแบบเฉยๆนะครับผมเออเรียกว่าแผ่นป้ายก็แล้วกันนะครับเราสามารถมาเปิดเหมือนบิงโกนั่นเองเออเหมือนบิงโกนั่นเองอ่ะถ้าเราซ้อนกันสามอันแบบนี้เราก็จะได้เป็นสิบคะแนนใช่ไหมทุกคนเออเราจะได้เป็นสิบคะแนนนี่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 ถ้าเราได้หนึ่งอันแบบนี้ก็คือเราได้แค่หนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับผมนี่ก็แนะนำให้เปิดทีละน้อยๆก็ได้นะครับผมนี่ก็ทีละสามผมไม่กดหกอันเมื่อกี้จบเลยผมไม่ได้สังเกตนะคือแบบผมมีหกอันก็คือใช้ปุ๊บหมดเลยนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยแบตเตอรี่ไม่เพียงพอเลยครับผมก็ของรางวัลที่เราจะได้รับก็เป็นอะไรบ้างก็คือมีร่มชูชีพนะครับผมแล้วก็มี airboard นั่นเองนะครับผมนี่ก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาเข้าร่วมในหน้ากิจกรรมได้แล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดเลย ได้รับเป็นอ่า airboard ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนะ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้คุณผู้ชมก็ใครได้กี่คะแนนกันแล้วบ้างสำหรับกิจกรรมอ่าเมื่อกี้นะทุกคนเออผมออกมาทำไม ก็คือใครได้กี่คะแนนก็มาคอมเมนต์อวดกันหน่อยนะครับผมนี่ก็คือสามารถเปิดกันสูงสุดได้กี่คะแนนนะมีหกชิ้นเราก็เปิดได้กี่คะแนนนะทุกคนเออเป็นว่าเดี๋ยวใครเปิดได้สามแถวอ่าเรียงแบบนี้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแหละขอบคุณทุกการรับชมกันเลย แล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าใครมีข้อสงสัยในกิจกรรมตัวนี้ยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะเออเออผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกันว่ามันจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าเฮ้ยผมก็สงสัยนะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าถ้าทุกคนเปิดตามผมเปิดแผ่นป้ายตามผมเนี่ยมันจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะหรือว่าแต่ละคนมันก็จะเรียงไม่เหมือนกันมันจะสลับกันหรือยังไงผมก็ต้องรอดูนะครับผมนี่อ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ไปแล้วก็คือของผมตัวนี้ก็คือใช้เป็นหกชิ้นนะครับผมนะคุณผู้ชมก็ลองเปิดกันดูว่ามันจะตรงกันหรือเปล่ากับของผมนะของผมตัวนี้ก็คือ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเราเปิดไม่เรียงกันมันจะเป็นยังไงทุกคนเออเอาเป็นว่าก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยก็คือ คือถ้าเราเปิดครบทุกแผ่นป้ายทั้งหมดนี้เราก็จะได้รับของรางวัลหมดเลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือถ้าเราเปิดแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ก็คือเรียงสามแบบนี้เราก็สามารถรับได้เป็นอาร่มชูชีพนั่นเอง ถ้าเราอยากได้ airboard ตัวนี้เราก็ต้องสามารถอ่ะเราก็จะต้องอ่าเรียงแบบนี้เลยเรียงปุ๊บแบบนี้เราก็จะได้รับตัวนี้ไปเลยนะครับผมนี่ง่ายๆเลยนะครับตอนนี้ก็คือผมสามารถรับ Gold Royale ได้หรือยังอ่ะทุกคนมันต้องเรียงสามเนาะ น่าจะต้องเรียงสามแหละ อ่า ผมถึงจะได้รับหมดนั่นเองนะครับผม เออ น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมเนาะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย